ชายแต่งกายคล้ายพระสงฆ์ ชาวอำเภอโพธาราม สลัดจีวรกระโดดแม่น้ำแม่กลองหนี หลังเจอสายตรวจพบพิรุธเรียกตรวจค้น จนพบยาบ้า หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด เม็ด และผ้าไตร ห้าสิบหก ผืน ภายในรถยนต์ เมื่อเวลา ยี่สิบสาม นาฬิกาของวันนี้ ร้อยตำรวจตรีเกษมเทพสวัสดิ์ รองสารวัตรป้องกันและปราบปราม สถานีตำรวจภูธรโพธาราม ได้รับรายงานจากร้อยเวรสองศูนย์ สายตรวจรถยนต์และรถจักรยานยนต์ สถานีตำรวจภูธรโพธาราม มีชายแต่งกายคล้ายพระสงฆ์ กระโดดลงแม่น้ำแม่กลองหนี เจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจ และลอยคออยู่กลางแม่น้ำ หลังเจ้าหน้าที่ตำรวจสายตรวจพบพิรุธจึงขอตรวจค้นบริเวณริมเขื่อนหาดทรายโพธาราม เขตเทศบาลโพธารามจังหวัดราชบุรี หลังรับแจ้งจึงได้รายงานให้พันตำรวจเอก ชัชชน นราวุฒิพร ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรโพธารามให้รับทราบ ก่อนมีการสั่งการให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานีตำรวจภูธรโพธาราม และประสานเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างราชบุรี ให้การช่วยเหลือชายคนดังกล่าว ซึ่งทราบชื่อต่อมาคือนายโมอายุ สี่สิบ ปี เพราะเกรงจะได้รับอันตรายจากการจมน้ำ แต่นายโมกลับพยายามว่ายน้ำข้ามแม่น้ำแม่กลองหลบหนี และอาศัยความมืดว่ายน้ำหนี การช่วยเหลือของทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยและเจ้าหน้าที่ตำรวจ ทำให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องแยกกันค้นหาตัวนายโม ริมฝั่งแม่น้ำทั้งสองฝั่งที่คาดว่าจะหลบหนีขึ้นมา โดยใช้เวลากว่า สองชั่วโมงครึ่ง จึงยุติการค้นหาและแจ้งประชาชนที่อาศัยอยู่ริมน้ำให้เฝ้าสังเกตและแจ้งเบาะแส ถ้าพบบุคคลต้องสงสัยกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ สถานีตำรวจภูธรโพธารามได้ทันที จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุพบรถยนต์เก๋งยี่ห้อมิตซูบิชิแลนเซอร์สีเหลืองทะเบียนกลสี่สามสามแปดราชบุรี จอดอยู่บริเวณริมเขื่อนหาดทรายโพธาราม ใกล้กับรถ พบ ผ้าจีวรสีเหลืองกองอยู่กับพื้น และพบนายต้าอายุ ยี่สิบ ปี และนางสาวหมวยอายุ สิบเก้า ปี เป็นชาวอำเภอโพธารามนั่งอยู่ภายในรถ นอกจากนี้ยังพบถุงสีฟ้าอยู่บริเวณหน้ารถ ภายในถุงสีฟ้ามียาบ้าจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด เม็ด พบอุปกรณ์การเสพ ส่วนท้ายรถยังพบผ้าไตรจำนวน ห้าสิบหก ผืน อยู่ภายในกระสอบถุงปุ๋ย จึงตรวจยึดของกลางทั้งหมด ไปตรวจสอบ พร้อมควบคุมตัวนายต้าและนางสาวหมวยไปสอบสวนที่สถานีตำรวจภูธรโพธาราม จากการสอบสวนนายต้าและนางสาวหมวยได้ให้การว่าทั้งสองคนเป็นแฟนกัน ซึ่งก่อนที่จะเกิดเหตุได้ขี่รถจักรยานยนต์ไปหาเพื่อน แต่มาเจอกับนายโมที่ขับรถยนต์เก๋งมาที่เกิดเหตุโดยบังเอิญ จึงขอยาบ้าจากนายโมเสพ แต่นายโมได้บอกให้ทั้งคู่ขึ้นมานั่งรอบนรถก่อน จนมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเข้ามาเรียกตรวจค้น นายโมจึงวิ่ง ถลกจีวรกระโดดลงแม่น้ำหลบหนีไป โดยทั้งคู่ไม่รู้ว่ายาบ้าและผ้าไตรนายโมเอามาจากไหนและจะเอาไปส่งให้ใคร เพราะรู้จักกับนายโมเพียงผิวเผินเท่านั้น และไม่รู้ว่านายโมเป็นพระสงฆ์จริงหรือไม่ ในเบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจ นายต้าและนางสาวหมวยไปตรวจหาสารเสพติด พบมีสารเสพติดในร่างกายจึงตั้งข้อกล่าวหายาเสพติดให้โทษ โดยผิดกฎหมาย ส่วนนายโมทางเจ้าหน้าที่ตำรวจรู้ที่อยู่แล้ว โดยพรุ่งนี้จะออกหมายจับเพื่อนำตัวนายโมมาสอบสวน หาที่มาของยาเสพติดและผ้าไตรที่ตรวจพบ ก่อนจะดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป สุจินต์ นฤภัย ภาพข่าว สุกัญวรี สุวรรณรายงาน